Pumpkin picking for Halloween. วันนี้จะพามาเก็บฟักทองนะคะ อันนี้ไม่ได้เก็บฟรีนะคะค่าเก็บฟักทองนะคะ
Yeah.
ลูกละหกปอนด์ค่ะ
On the way to pumpkin picking.
We are going pumpkin picking. We are going pumpkin picking.
Yeah. ไปเดิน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  ครับผม Yeah.
This way to the pumpkin.
Come on.
Come on ทางไปเก็บเอ่อฟักทองนะ คะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
Yeah, yeah, yeah.
อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะ ถ้ามาตอนกลางคืนนี่มาคนเดียวไม่ได้นะคะ วิ่งเลยค่ะ
Whoa.
น่ากลัว มากๆค่ะ
I just see this.
ขนาดตอนกลางวันยังน่ากลัวเลยนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดที่ใช้เก็บ pumpkin นะคะ ก็จะมีเอ่อจุดให้ถ่ายรูปเอ่อเอ่อตามระยะทางค่ะ ตามระหว่างทางนะคะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็คนเยอะมากเลยนะ ขนาดพวกเราไปนี่คือตอน สิบโมงนะคะ สิบโมงเช้าค่ะ คนนี่แบบเออมาเยอะแล้วนะ คือเขาเปิดตอน เก้าโมงนะคะ แต่อันเนี้ยต้อง booking นะคะ booking นะ ต้องทำการ book ก่อนนะคะ คือเหมือนกับแบบว่าซื้อคิวไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเต็มนะ ดูค่ะ โอ้ เส้นทางตรงจุดเก็บฟักทองนะคะ
Oh, this way.
ก็จะมีตั้งแต่โคลนแบบเต็มเลย คือลุยโคลนค่ะ ดีนะที่แบบว่าวันนี้เตรียมตัว ค่ะให้อาเธอร์ใส่ใส่รองเท้า
One, two, three. Whoa, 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 whoa.
บูทนะคะ แม่เตรียมตัวมาดีค่ะ นี่ค่ะ ลูกฟักทองก็จะเอ่ออยู่ตามโคลนอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ตามเอ่อในหญ้าก็มีนะคะ เอ่อเขาก็จะแบบว่าจัดไม่ได้จัดหรอกเขาคงโยนเขาคงโยนไปตามเอ่อไปตามที่ต่างๆนะคะ ก็ให้ทุกคนเดินเลือกเอานะคะ จะเอาลูกไหนนะ
Look at
เนี่ยได้มาแล้วหนึ่งลูกค่ะ
yeah.
เย่เย่
Daddy.
อาเธอร์ครับ Daddy ครับฮีโร่ครับ
Hero.
มองกล้องหน่อย ดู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 ฮีโร่มานี่ครับไอ้ยา สวัสดีครับทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นลูกฟักทองนะคะ pumpkin เอ่อที่วางอยู่ตามหญ้านะคะ เราก็ไปเลือกเอาค่ะ ได้มาแล้วค่ะสองลูกนะคะ อันนี้เป็นลูกที่เอ่อพวกเราเลือกนะคะเอ่อว่าจะเอามาทำเอ่อตัวแกะสลักหน้าผีนะ คะ
It's difficult, right?
นี่ได้มาแล้วค่ะ อรวรรณเธอได้มาสองลูกครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการแกะสลักหน้าผีกับอาร์เธอร์นะคะ แล้วก็จะวางไว้ที่ด้านหน้าของบ้านค่ะ แล้วก็เด็กๆจะได้รู้เนาะว่าเรา
Ada?
มีของหวานลูกอมอะไรแจกประมาณนั้นค่ะ
Yeah.
สนุกมากเลยนะคะสำหรับการเก็บลูก pumpkin today นะคะสำหรับการเก็บลูกฟักทองวันนี้ค่ะ สนุกมากๆเลย อาร์เธอร์เดินมาเดินเดินมาดูจุดนี้นะคะ น่ากลัวไหม น่ากลัวมาก ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินกลับแล้วค่ะทุกคน พวกเรากลับแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Mister and Missus Jalowat เขยไทยสะใภ้อังกฤษ